สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดีตอนค่ำเนาะ
เอาแต่บี
ออกมาขัวปลาอยู่นาพี่น้องเนาะ เอาปลานิลออกมาเฮ็ดกินอยู่นาเนาะ อยู่กับครอบครัวอยู่นา ปลานิล 3 โลกว่าพี่น้องเนาะ สี่โต
สี่โตนะ 3 โลกว่าใช่ไหม
แม่น อันเอื้อยอันฝั่งไทยเนาะ เพิ่นเหมาปลาบ่าวออยเบิดอันนั้นเลยเนาะ เบิดอ่างเลย
เบิดซังบ่
แม่น เบิดซังเลยเนาะ เพิ่นเห็นมันอันนั้นนะ มันอยากเก่าแน่เพิ่นว่า มันอยากเหิงแล้วเพิ่นว่า ก็เลยเหมาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเนาะ ที่เหมาเลยให้ออกมาเลี้ยงครอบครัวอยู่นาเนาะ
โดย โดย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
ร่ำรวยกว่าเก่า ร้อยเท่าพันเท่า ให้กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ขอให้ค้าได้ขายหมานเด้อเอื้อยเนาะ สุขภาพแข็งแรง ให้มาเท่าใดก็ขอกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ แม่เฒ่าสิเฮ็ดเมนูหยัง
จ้ำ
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 เขาก็เท่านั้นกูว่า
เป็นเมนูที่ยอดฮิตพี่น้องเนาะ ของครอบครัวเฮา แม่น บ่แม่นยอดฮิตแบบหลายหมู่บ้านเด้ ยอดฮิตในครอบครัวเฮาเองเนาะ จ้ำก็คือจุปลาแหละพี่น้อง จ้ำปลาคือจิ้มปลาบ่ ปลา 3 โลกว่าพี่น้อง เกือบ 4 โลเนาะ
โอ้ คันเฮาซื้อเขานี่
โลละ 100 พี่น้อง บ่าวออยขายปลากระซังโลละ 100 เนาะ พอดีบ่าวออยก็สิเคาะอันอ่างใหม่เบิด ล้างใหม่เบิด แล้วสิเอาชุดใหม่มา เพราะว่ารอบแรกนี่อ่างมันยังแบบ ยังบ่ทันได้อันนั้นปานใดหั้นนะ
มันยังมีปูน เชื้อปูนเข้ม
แม่น มันยังมีอยากอันนั้นอยู่
เพราะว่าให้ตัดอันกล้วยลงอีกก็บ่หลาย ตัดลงไปไว้
บ่ มันก็บ่เชิงว่ามีเชื้อปูนหลายดอก แต่ว่ามันยังอยากเป็นอ่างแรกหั้นนะ มันยังแบบยังบ่อยากชินปานใด อันปูนก็เลยว่าสิล้างอีกรอบหนึ่งแล้วเอาปลามาลงอีกพี่น้องเนาะ เอาชุดใหม่มาลง คันรอบสองนี่เฮาก็สิได้เอาลงเรื่อยๆ มันก็ลงหลายต่อได้
ผู้อยู่ในนะปิ้งนะ ไปอยู่ใน
เอาว่าผู้สิซอยซอยมาวัน เออ แหน่เคียงผู้
อันนั้นอีกตัวหนึ่งได้มาสี่ตัวพี่น้อง อีกตัวหนึ่งแม่ถาวรเราปิ้งให้เด็กๆเนาะ
เด็กๆเขาบ่กินซอยจุซอยเจอะนำได้
แม่น เด็กน้อยบ่กิน นี่แหละพี่น้อง บ่ได้กินแต่เหิงแล้วล่ะเนาะ อันจ้ำปลานี่เนาะ แต่ละเทื่อก็กินแต่ปลาเผาหั่นล่ะ แต่ช่วงปีใหม่ แม่น
แล้วสิเพิ่นกินฮอดจ้ำที่บัดนี้
แม่น
บ่ได้กินเหิงเลย
ก็เลยเอาปลาออกมาถามแม่เฒ่าว่าเฮ็ดแนวใดกินเนาะ แล้วแต่แม่เฒ่าสิจัดเลย แล้วแต่ทุกคนชอบเมนูใด มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอยู่นาพี่น้อง แล้วแหละพี่น้องเนาะ เมนูจ้ำปลาพี่น้องเนาะ
คันสิเมือ คันสิไปก็แต่ง
อันนี้เป็นแจ่วขมเด้อพี่น้อง
มีสุกและมีดิบจ้า
อันนี้เสนอเมนูจ้ำปลาพี่น้อง อันนี้สุกเนาะ อันนี้เป็นสด
แม่นสด
อันนี้สุกพี่น้อง
ลวก
อันนี้เป็นต้มเนาะ
ต้มหัวต้มก้างมัน อันนี้ปิ้งให้
อันนั้นปิ้งให้เด็กน้อยพี่น้อง มา มาเนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะ เมนูยอดฮิตของครอบครัวเฮา เฮ็ดสองพาพี่น้อง ไป
จอยมา มาเด้อ
มาเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะ
มา มาพี่น้องมา
นี่ วันนี้กินข้าวรวมญาติอีกวันเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวอยู่นาพี่น้อง นี่ พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยพี่น้อง มีแต่สวรรค์เนาะ บ่ได้มา บ่าวแป๊บคือสิกินบ่ได้พี่น้อง เมนูจ้ำปลานะ
มา
แล้วเปลี่ยนบ่อนกันเด้อ
มันน่ะ
อยู่ใกล้ปิ้งปลา
มาให้ปิ้งปลานะครับ
ทางนั้นพาใหญ่พี่น้อง
นี่เป็นห้ามลุงบ่ได้กินดิบ
ทางนั้นเป็นพาใหญ่เนาะ
ม่วนนี่สปอนม่วน
สองจุ่มสองพาดิ มันบ่พอกันเลยก็เลยเฮ็ดสองพา จั่งนั่งได้สบายๆ เนาะ
มีผู้งดแทนแล้วกินดอกค่อย
มาเด้อมือกล้อง
เอาเลย เอาเลย เอาโทรศัพท์ไป
ลง
มาเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวนำกัน
โบ้
ยาแต่หมด แต่หมดเรื่องอร่อยเนี่ย
ยาแต่ก็ยังกินคือเก่า ยาแต่มันอดบ่ได้บ่
ยาแต่มันอด
ทั้งหมดยาแต่หามใส่ข้าวมาแม่นบ่
ต้ม
เช้า เช้ากินทางไว้บ่ได้ย่างกิน
บ่
แล้วแล่นมัน
อันนี้ก็ย่าแล้ว คันหมู่ว่าเจ้าย่าบ่ได้ เจ้าอย่าเว้าตัดข้อย อันนี้ว่าข้อยย่าแล้ว
มาเด้อบ่าวแป๊บ กินข้าว ถือถ้วยข้าวมาเลย
แจ่วคือเค็มครับ
เอาอำลาดิ
อำลามานำหลัง
บีบเลยนะ
บีเขาถิ่มลงล่าง เขาจะใช่เขาก็ดึกลงล่าง
ดึกลงอันเดียวกัน มันแตกคาเบิด
เอาบีงัวบ่ จังขม
บอกว่า บีงัว
พี่น้อง มาเด้อแม่เฒ่าอำลา
เอาเนี่ยไปพอมึงกะทำเขา สวัสดีเจ้าค่ะ มาเดินเขาแรงนะจ๊ะ
นางสาว
โดนตัวอ่อนเข้าไปพุ่นเบิด
บ่ นี่ได้ต้ม ต้ม
กินต้มได้อยู่
เนี่ย
ไอ้มอนผักซิมันเลยอย่างทีว่ะ
ต้องอันขอบคุณเอื้อยหลายๆ เนาะ เอื้อยจากฝั่งไทยเพิ่นเหมาปลาบ่าวออยมาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
โดยขอบคุณหลายๆ
ให้อิ่มเนาะ
เด้อเอื้อยเด้อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เลี้ยงปลามาให้
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ เฮงๆ ปังๆ
ก็ให้เฮงปังเด้อป้าเด้อ
ขอให้ขายได้เงินแสนเงินล้านเรื่อยเด้อ ขายของกันเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า แม่น ถูกรางวัลที่ 1 สิได้เลี้ยงปลาครอบครัวแสนสุขอีก
<laughs> คูณปากเฮาแล้วบัดนี้มื้อนี้เนาะ
ย้อนข่อยแล้วเขาไปจมอยากนะฮะ
แม่นบ่แม่นย้อนลาวบ่จัก
บ่ได้ฮะ
เอามาผักโขลง
มีแต่ใบอันนี้แหละยาเขียวนะ
มันกรอบ
ใช้ใบยาเขียวน่ะ
พี่
เพิ่นก็เอื้อยเพิ่นก็เมาทั้งอัน
เห็นแล้ว
ทั้งกับข้าวแลงพี่น้อง เมาไข่ปรุงลูกซี้นเนาะ แล้วก็ตับอิหยังกะแจกกันอยู่ในบ้านพุ้นแหละเนาะ บอยเอาเข้ามาอยู่สองถุงไข่
มาทางนี้ มาทางนอกนี่ก็ได้
เพิ่นเหมาเบิดเลยนะพี่น้อง อาหารแลง
มาทางนอกไป
นี่ยังมาจ้ะ ยังมานี่ก็ได้
ไอ้ก็หาหมูบนเขา
เสร็จ
ในพายุลูกเพียงอย่างบัดนี้
ไปถิ่มรถทำบวงบ่มีอันนั้นน่ะ ตักบ่ได้
เอาน้ำเนาะ โอ้ย ผู้หญิงเขาเรียกเขาบ่เรียกเขา
แบ่งกันกับอ้าย
อ้าว ไข่กับแบ่งมาให้นะพี่น้อง ไข่กับแบ่งออกมากินเนาะ แจกไข่อยู่บ้านก็เอาออกมาพี่นำ
เอาไข่คนละหน่วย ไอ้ซิมอน เอาไข่ผงนะ
มาให้เด็กๆ กิน
ไปเอาบีก่อน บ่พอบี
โอ้ เด็กๆ ก็กินไข่ลูกบ่
ไปบ่กินลูกหลาน
เอากินแต่ไข่
ซิมอนพันชัยก็กินไข่ลูกอยู่
อย่ากินเด้อ ย่านตาเปียกเด้อ
กินแต่ลูกไข่
ผู้ใหญ่ เขาบ่ได้ให้กินได้
กินไข่ลูก ใจปึกใจหนาเขาว่า
เอามาตัวกินแต่ไก่
<laughs> แม่นบ่
สีหวานหรือว่าข่อยตะกี้ อย่ากินเด้อร้อย เฒ่าเฮียนน่ะใจปึกใจหนา เฒ่านามาตัวกินแต่ไก่เนาะ
<laughs>
เด็กน้อยก็ให้กินแต่ไก่ก่อน
พาข้าวยาวเหยียดพี่น้อง จักชีวิตนี่ เหมือนชาวปลายพุ้น
สำเร็จ
16 คนบ่ ป๊าดโถพี่น้อง 16 คน
มีสำเร็จตัดบัดนี้พอดีเป๊ะเลย
อิ่มกันทั่วหน้าพี่น้อง
พริกสดบ่มีบ่เฮ้ย
ตอนแรกว่าออกมาว่าถามเขาเจ้าว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังพี่น้อง แล้วบาดนี้คิดเมนูบ่ออกก็คิดเป็นจ้ำปลาแหละ เมนูยอดฮิตของครอบครัวแหละพี่น้อง บ่แม่นเมนูอันฮิตคนอื่นเด้ คือจ้ำปลานี่แหละ พอน้องเมยได้ปลามายามใดก็จ้ำเนาะ เราลงของ
บ่ได้ไปเฮิงเนาะ
ปลากลางลาย
อยากไป
ปลาเผาก็กินหลายเทื่อแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ปีใหม่พุ้นเนาะ พ่อเฒ่ามีเลี้ยง แล้วก็แม่เฒ่าอำลาเลี้ยงปลาเผา ช่วงปีใหม่ก็เลยเบื่อกัน
ปีนี้
มื้อนี้ก็เลยกินจ้ำปลากัน
เออ มาจ้ำไปจ้ำมัน
ปิ้งแซ่บไปหน่อยหนึ่งเหรอ
แซ่บอยู่บ่ทางนี้นะ
แซ่บแซ่บ
<laughs>
มันว่องเนี่ยเข้าทิพย์คือกันปีนี้แซ่บ
น้องทำกินปลาเผาพี่น้อง
นี่เอา
เผาปลาปิ้งปลา
เอ้ย เท่านี้แล้ว
มันบ่อยากขมบ่จังใส่อันนั้น
เออ มันบ่อยากขม
อ๋อ มันบ่อยากขม
มักขม
โอ้ย เรื่องว่าจะทำตาโอ้ย
หืม
บ่แปลว่าสิมาขายแข้งโล 60 บ่สิปากกระซัง
โอ้ย เอาโลดกันโตน่ะ เฮาก็สิไปซื้อนำโตมาขายต่อ
อะไร 85
มาขาย 90 บ่
เฮาก็บอกว่าซื้อต่อเข้ามาละ
เฮาก็สิซื้อโตต่อโตแล้ว
ไผก็ขายแพง ไผก็ขายแพงหมดเลย
เฮาก็สิยากไปคลองแล้วเงินเติมน้ำมัน 50 สิไปซื้อนำบ่แป๊บ
คันโตขายโล 60 เฮาก็สิซื้อนำโตต่อ
เอาลงไปโปรโมชั่น
เอาปลาเป็นได้บ่ปลาตาย
โอ้บอกมันชุดเลยบัดนี้ ผมว่าที่พวกไรน้ำคอมาล่าง
แม่นพออยู่ปักซองมันก็โล80กว่าบาทแล้วเด้
เขากินกี่ดอกโลละร้อยกับบ่ได้เสียน้ำมันไปไก่เนาะ
ขึ้นมาได้ถึงแล้ว
ก็ธรรมดาเลย
ยามเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเขาบ่หายากเอา เขาบ่ได้ขาย
พ่อโกนหลังคา
เออ มันเปลี่ยนหลังคา
ดูมันลง
แต่ข้าวจะได้เลยนะ
ลมออกไปแต่มองอ่อนอยู่ ลมพายุพัดไปหลังคา
ทางนั้นคือสิแสบแฮงพี่น้องเนียมไปแจ้วเบิดแหละบ่
เบิดแล้ว
ทางคุณคือสิแจ่วเบิดบ่
ยังอยู่
ยังไงแล้ว
โอ้ยังอยู่
ไม่จะไปพูดกันเนาะ
ถ้วยใหญ่มันเลิกเดี๋ยวบ่เห็น
ทำไมกอยร้ายตอนเข้มกินบ่ได้สิได้
มื้อนี้นะพอดีบุญปากซุมเฮาเลยเนาะ
แม่น
พอเฒ่าไข่พอดีเราเข้าไปเราอาจสิซื้อนำมาได้ไหมวะ
ชนะ
เล่า
พอดีพอเฒ่าไข่แล้วว่าพอเฒ่าสิเข้าไปซื้อซอยเพิ่นว่า พอเฒ่าเพิ่นเข้าไปเพิ่นว่ามื้อแลงเด้อเพิ่นว่าสิเข้ามาซื้อปลานิลเพิ่นน่ะบ่แล้วเพราะว่ามีเอื้อยฝั่งไทยเพิ่นนั้นเมาเนาะได้เอามาเลี้ยงอยู่นา
เขาแล่มันโยมได้จะตายมาก่อน
เป็นบุญปากเฮา ต้องขอบคุณเอื้อยหลายเนาะ ที่เมาปลาบ่อ้อยพอดีบ่อ้อยก็สิได้ล้างถังล้างอ่างใหม่เด้อพี่น้อง สิได้โละปลาเก่าออกเนาะ
สบายดีเด้อ
อากาศน้ำแล้วบ่เจ้า
เจ้าได้หยังแถวนั้นนะ
เชิญที่ซื้อไข่มาจีเขาจี
ก็เดี๋ยวว่าได้ไข่แพงไข่
มาแม่กินข้าว
พอดีเนาะไข่น่ะก็ได้
กี่ก้อนใหญ่ๆเด้อ
จีก่อนเนี่ย
มีแต่สั่ง
มันแซ่บไดเพิ่นจีมื้อน่ะ
ถ้าทำเห็ดได้แซ่บ
แซ่บ คันว่าบ่แซ่บตัวสิเฮ็ดให้กินบ่
ไปเห็นให้กิน
ก็สมแต่สมน้ำลายเสื้อตามมันก็เบื่อใช้โออิชิเลย
น้ำต้มยังบ่น้ำต้มน้ำมันว่า
น้ำต้ม
ตาโปเนาะลูกโห
แป๊บแป๊บ
ถ้ามีน้ำแห้งเลย
แม่แพงยัง
แซ่บขนาดพี่น้อง
กินข้าวแรงอยู่
บ่ได้กินแต่โดนแหล้วเนาะจำปลานี่
เจ้าอย่ากินข้าวแรง
กินแต่เมนูอื่น
เขาจะไปกินเขาเขาจะกินแต่ปลาเลย
บ่กินข้าวเป็นจี้เขาจี้
เขาบอกแล้วว่ายังไม่เรียกกินน้ำกินแซ่บมันอยากน้อยลงลงพลังมาได้ทุกคน
ห้ามเนี่ยไปห้าม
น่ะ
ร่มรับนี้เหรอ
ทางหน้าเบิดเลย ต้มปลา
เลยลูกย่างไปรถตัว
เออคันเจียวอันนี้เขากิน
โอ้ยมันอันต่ำใบชาใส่
ขอลูก
แกงน้ำไม้
ขอลูกชาตุปู
มันยังอ่อนได้ขนาดมันใส่ตัวอะไรให้กินกับบ่ได้กัน
ตัวว่าตรงๆ
ต้องอ่อนเนาะ
ขอลูกโออิชิตุปู
แล้วมันอ่อน
พาเลือกพาเลือกรีบไหม
มันเป็นหัว
ผ้าเหลื่อมบ่
เคยสิใกล้ร้ายเถื่อ
ผู้ใดแน่สิไปพอดนี่
ใกล้ร้านแห่งกับเมา
แม่น้องเมยยายรวยยาย
ตะกี้เขาว่าสิเมื่อเบิ่งอยู่
อืม
ยายแพง
จะบ่เมื่อเบิ่งบ่วัน
ว่าสิเมื่อทำอินอ่ะ แม่ถามว่าบ่พาเมื่อบ่ว่าเมื่อ เขาไปอาบน้ำให้แล้วขี่รถเมื่อเสย
คันปลาแพงพอดนี่กิน
จำพ่อเห็นเราอั่นกินข้าวไว้นี่เราเผาไปบ่
เอามาหายหอดฟันเหรอ
เขาเจ้ามีงานพี่น้องที่แห่ผ้าป่าเข้าวัดบ้านนาห้อยปังเนาะแล้วเขาเจ้า หัดฟ้อนกัน บุญบ้านชาววันนะ
ผู้ใดอยากมาก็มาได้พี่น้อง ข้าวปุ้นกินฟรีเบียร์ซื้อกินเองจ้า
บอกไว้ก่อนแล้วว่า
ไปเลี้ยงได้แต่ข้าวปุ้นบ่ส่วนที่เหลือ
บ่เป็นหยังเฮาบ่อยากเบียร์ดอกเฮาอยากกินข้าวปุ้น
จ้า
จบบ่จบก็ลอก
ต้อนรับเต็มที่ด้วยเสร็จแซ่บ
ได้เงินเจ้ย
ติดเติมลงนะ
ก็ยังทำเอ้ย
หมอผู้ร้องบ่เป็นก็บ่ได้แต่เสียมือตบมือให้
ผ้าเหลืองเปียก
ผ้าเหลืองแม่ๆบ่
ไม่ผ่านเรือ
จะให้บ่หลาย
ผ้าเหลืองผ้าบ่แตก
ถ้าเหลืองมันเป็นอิหยัง
บ่หูสงสัยลงไปสู่อัน
กินเด้อผู้ใดจุ่มนี่
ซิมอนเพิ่นใส่คือสิแซ่บแฮงเนาะ
มาสิตั้งให้
จุ่มเบิด
ใส่แป๊บแป๊บ
อีเมลเป็นคนขับมั้ง
ยังอยู่
กินครับ
นี่ไข่นะ
ไม่เสียวมากกูบอก
ไข่เอามาแต่บ้าน ซิมอนเพิ่นใส่กินข้าวแซ่บขนาดพี่น้องมักแห้งเด้อเพิ่นนะ จ้ำปลาบ่ว่าผู้ใดพี่น้องครอบครัวนี่นะมักจ้ำปลาเบิดทุกคนนั่น
มันกำลังเป็นเช้าช่วง
คันว่าจ้ำปลานี่สู้ กินบ่เบื่อ
เตรียมแล้ว
หันไปอีกที่ทางนี้ก็เบิดอีกแล้วพี่น้อง
คันน้องชายเธอก็เพื่อจันดา
สดน้ำปลาจ้ำปลาก็เบิดแล้ว มีสองเมนูทั้งสุกทั้งดิบ
ยังคือเอาเสื้อออกมาหลายแท้
เอ้า ถามลาอิ่มแล้ว บ่แป๊บเจ้าก็กินได้บ่
น้ำต้ม
เป็นไดไข้แน่อยู่
ไข่แน่แล้ว
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วก็ต้องคลำไปปีหนึ่งผู้ใด บ่เขาเจ้าจัดยาก็ถือ
ที่ทำมือขึ้นล้างหน้าหยง มันเฮ็ดถือคอถือป้องแล้ว
แน่น
หายไปญาติลูกค้าแล้ว ปีใหม่เท่าเลย
เปลี่ยนคนใหม่แล้วเนาะ เศร้า
พญาก็กินไปน้ำผีเก้า
พญาก็ไปแล้ว
ไปน้ำผีเก้า
ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงอยู่
เปลี่ยนอะไรมันบ่มีเงินไปซื้อแป้ง10 บาทหนึ่งดอก
กระทูตัวเก่าไปก่อน
เออทูตัวเก่าไปก่อนเปลี่ยนบ่ทัน
พอทูๆแต่ไทยไปได้บ่
เจ้าหยัง
เท่าแล้ว
มาเด้อบ่กี้กินข้าว
มาเด้อบ่เท้า
หนาวพาลูกน้องในดำเบิด
เมื่อหน้าเราก็ขึ้นในน้องน้ำบ่ได้
เปียกมันยอดอยู่เนี่ย
เล่นน้ำตั้งแต่เช้าตั้งแต่4โมงจนฮอด7โมงบ่
ข่อยลงข้าวเดียว
กินข้าวแล้วปะเท้า
สั่นกับกับเขา
มาเด้อมาเด้อ
เล่นน้ำม่วนขนาดบ่
เงินมึงก็มากินน้ำไผ่เงิน
หน้าตาแบบว่าเราอยากให้คนที่เบิ่งตา
เออแนวบ่เท้า
ผู้ใดให้
เดี๋ยว
บ่
ใช่บ่
บ่ให้พากันฮ้อนขับที่อยู่
พากันกินอะไรก็
กินปลาจ้า
ปลากระซาบมาเด้อ
จำปลาบ่เท้า
จำปา
จำอะไรเห็นซิมอนคุยอยู่เมื่อกี้นี่
อย่าชนลูก
อย่าเฝ้าสดนะมันสิเบิดจำเอาเด้อ
บอกให้จำอย่าสดมันสิเบิร์ด
พวกนี้แห้งแล้วเอาไปตองห่อเขาบอก
เอาใบตองห่อ
สวัสดีท่านผู้ชม เปียก ยังบ่ทันได้เปลี่ยนชุดอยู่นี่
เล่นน้ำจนเดิกบ่หัวหน้า
ตอนแรกก็ยืนเบิ่งเด็กน้อยเล่น เบิ่งไปเบิ่งมามันกระโดดลงเอง
อดใจบ่ไหว
ขึ้นนำหลังเขาบัดนี้ดิ
เอาย่างไปเก็บผักก็เห็นหัวหน้าเต้นแด่วๆอยู่
ขึ้นก่อนหมู่เฮาลาวเฮา
เอาลงก่อน
เฮาแฮงเป็นห่วงว่ามีผู้ใหญ่อยู่บ่ในหั่นน่
ะ บ่ได้ใหญ่ดอก เฒ่ากว่าหมู่ 40 แล้ว
บ่แล้วมีผู้ใหญ่อยู่หั่นน่
อิ่มกันทั่วหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ ที่ซื้อเหมาปลาแล้วก็ของกินมาเนาะ มาเลี้ยงครอบครัวเฮาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้
อ แม่น สบายดีพี่น้อง
ขายของก็ให้
สบายดี
เจ๊แหล้อิ่มหนึ่งวัน
รวยๆกว่าเก่าเนาะ
ขายของก็ให้ร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆเด้อ ให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี อิ่มกันยกครัวเนาะ